สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฟล์ในวันที่ สิบสอง ธันวานะครับ ก็ยังอยู่ในโปร สิบสอง สิบสอง ของทางช่องเรานะครับ เป็นเกมที่ สาม แล้วนะครับ เกมนี้ชื่อเกมนะครับเนี่ยลืมแนะนำชื่อเกมไปครับ เพราะว่าเราต้องทำหลายคลิปมาก เกมชื่อบันไดไม่มีงูนะครับ เกมนี้หลักการง่ายๆนะครับ ทอยลูกเต๋า แล้วก็เดินนะครับ แบบบันไดงูเลย โดยที่เราจะเริ่มจากช่องศูนย์นะครับ เริ่มจากตรงนี้ วิธีการเดินก็ไปตามลูกศรนะครับ ถ้าเจอบันไดก็ขึ้นเหมือนบันไดงู แต่เราจะเล่นคนเดียวก็ได้ครับ จริงๆเอาไปเล่นหลายคนก็ได้คงไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ เราจะเล่นทั้งหมด ยี่สิบ รอบนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีลูกเต๋าหรือไม่มีอะไรนับนะครับ ก็ใช้ ใช้ใช้ติ๊กเอาก็ได้ครับ เอาดินสอติ๊กเอาก็ได้นะครับ เผื่อจะเก็บไว้เล่นหลายๆรอบเนาะ โอเค เราจะทอยลูกเต๋าสองลูกนะครับ เวลาเล่นทอยสองลูกนะครับ แต่ให้เลือกเดินแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะฮะ วิธีเราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะครับ ถ้าถึงเส้นชัยคุณก็จะได้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ถ้าไม่ถึงก็ลบลงมานะครับ ตามช่องที่เหลือ โดยที่เราจะให้เดินทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะฮะ ผมก็สูประมาณเลขเอานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม ทีนี้เป็นนั่นตัวช่วยก่อนนะครับ ตัวช่วยแรกนะครับ ครั้งนั้นนะครับ ทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วนะครับ ให้ ให้ยังไงดี เขาเรียกว่าทอยลูกเต๋าสอง ทอยลูกเต๋าปุ๊บ คุณสามารถใช้ทั้งสองลูกรวมกันได้หนึ่งครั้งนะครับ ต่อเกมก็คือมีสี่นะ ใช้คุณก็ได้เดินสี่ช่อง ส่วนพวกนี้นะครับ ที่เป็นหน้าลูกเต๋า ที่เป็นรูปหน้าลูกเต๋า ก็คือคุณเดินเท่านั้นช่องเลยนะครับ โดยที่ใช้นะครับ ต้องใช้ก่อนทอยลูกเต๋านะครับ และก็นับเป็นการเดินหนึ่งครั้งด้วยเหมือนกัน โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย ผมว่าน่าจะเล่นจนจบได้ เกมนี้ไม่น่ายาก โอเค ผมทอยก่อนเลย ผมโลภแล้วกัน เอาสี่ไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นับนะครับ โอเค หนึ่งครั้งนะฮะ หนึ่งครั้งละเนาะ โอเค รอบที่สองนะครับ สี่กับห้า แน่นอนครับ เราเลือกสี่อยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ผ่านไปสองครั้ง ทำไมมันดูง่ายจัง โอเค โอเคอย่าลืมดูลูกศรนะครับลูกศรจะบอกว่าในแถวนั้นต้องเดินไปทางไหนนะฮะ ผม เล่นเบสิกง่ายๆนะฮะ เดินครั้งที่สาม เดินครั้งที่สามนะครับ โดยใช้ ตัวช่วยสี่นะฮะโอเค หนึ่งสองสามสี่ขึ้นไปเลย โอเคเดินครั้งที่สี่ สอง มีแค่สองกับสองก็ต้องสองแหละ หนึ่งสอง สี่แล้วเนาะ ผมนับเอาก็ได้นะสี่ครั้งที่ห้านะครับ ครั้งที่ห้า เยอะๆไว้ก่อนได้ไหม สาม หนึ่งสองสาม ครั้งที่หก หกแล้วนะครับช่วยกันนับด้วยจะช่วยยังไงนะผมอยู่คนเดียว เนี่ยนะครับมันจะจบไหม สอง ครั้งที่เจ็ดแล้วเนาะ สี่แล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ โอเคครั้งที่แปด สี่ หนึ่งสองสามสี่ เวละ <coughs> ครั้งที่แปดนะครับ ครั้งนี้ต้องมีหนึ่งไม่งั้นจะไม่ได้ขึ้นบันได ครั้งที่เก้าแล้วใช่ไหม เก้า ไม่มีหนึ่งงั้นเอาหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครั้งที่สิบ เอ๊ะ ครั้งที่สิบ save save นะครับ ใช้ตัวช่วย หนึ่งสองสามไป โอเค ครั้งที่ สิบเอ็ด ทำไมมันออกน้อยจังเลยสาม หนึ่งสองสามห่างห้านะฮะจำไว้ด้วยช่วยกันจำด้วย ห่างห้า ครั้งที่สิบสอง โอเคใช้ตัวช่วยนะครับรวบสองเต๋า หนึ่งสองสามสี่ห้าบาย ครั้งที่ สิบสามไปทางนู้นนะอย่าเดินผิดทางนะ สองกับสามก็สามอยู่แล้วหนึ่งสองสามนะครับ ครั้งที่สิบสี่ หนึ่ง เต่าถ่วงจริงๆนะฮะถ่วงความเจริญสุดๆครั้งที่สิบห้าใช่ไหมถ้าผิดก็ถือว่าผมโกงแล้วนะ สิบห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ผมค่อนข้างสบายใจนะครับว่าเราจะได้เต็ม ครั้งที่สิบหก หนึ่ง โอเค โชคดีสักที หนึ่ง โอเค ครั้งที่ สิบเจ็ด ก็ไม่แน่นะเนี่ย โอเค ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ครั้งที่สิบแปด เราใช้ตัวช่วยเข้าได้เลย ผมใช้ไป สิบแปด ครั้งนะครับ ได้ร้อยเต็มนะครับ ก็แสดงว่ามัน น่าจะประมาณนี้แหละ กำลังพอดีเนาะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ สำหรับเกมบันไดไม่มีงู สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยส่วนรูปภาพ เดี๋ยวจะแปะแปะไว้ให้ใน Facebook นะครับ ชื่อไฟล์เหมือนกันเลย โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ